แฟนบอลไทยที่ใกล้เราเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมจะตะโกนเชียร์ให้ดังๆ
เต็มที่เลยนะคะ ก็ยาก
แต่ไกลไปไหมคะพี่ต้อมไกลไปไหม
ถ่ายยิงขึ้นมา เขาไม่กล้าเรียก
แล้วริม
ฮะ
น้าหลิมที่เป็นกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์ไทย
เอาเหรอเขามาตอนไหนอะ กองเชียร์มาจากประเทศไทยค่ะ
สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอด ขอบคุณนะคะ เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคนนะคะ จะเป็น แมตช์แรกนะคะก็ นะคะ โค้ชโย่งโค้ชโชตนะคะกันในฐานะกัปตันทีมนะคะ เราก็มุ่งหวังที่จะเก็บ 3 แต้มให้ได้นะคะ I will translate in English also. Tomorrow is going to be the first match and it's a very important match for us. เป็นแมตช์ที่สำคัญนะคะ พี่ขออัดฉีดนะคะ แมตช์พรุ่งนี้ชนะนะคะ 1 ล้านบาทนะคะ We going to give the bonus for winning match for tomorrow, which we play against Mongolia, the first match, 1 million บาทนะคะ To everyone in the team นะคะ We have to play together นะคะ Never give up, never give up. Jonathan, what you would like to say? That's great.
Only great.
ทำความเคารพ ขอบคุณครับทั้งหมดเลิกแถว
โอเคไปน้อง
ค่ะก็ตื่นเต้นกันทั้งทีมนะคะ ทั้งนักกีฬานะคะ ทั้งโค้ชนะคะ ทั้งตัวแป้งเองนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราพบกับมองโกเลียเจ้าภาพเลยนะคะ ถามว่าเป็นงาน ง่ายไหมแป้งคิดว่าเป็นงานยากนะคะเพราะว่าเจอกับเจ้าภาพ ซึ่งเขาเองก็อยากได้ชัยชนะ ส่วนเราเองก็ ต้องการเก็บ3แต้มเช่นกันนะคะ ก็ตอนบ่ายเดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวโค้ชนะคะจะมีการประกาศผู้เล่น 23 คนนะคะ เราเอามา 27 คนแต่เนื่องจากว่าเราก็เกรงว่าระหว่างการฝึกซ้อมนะคะ ถ้าเกิดมีผู้ใดบาดเจ็บเนี่ยจะต้องทดแทนได้นะคะ ก็ ตื่นเต้นค่ะ ก็ได้คุยกับ น้องๆนะคะว่า แมตช์นี้เขายังไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่าแมตช์ที่จะเจอกับมองโกเลียนะคะก็จะมีเงินอัดฉีดนะคะ1 ล้านบาทสำหรับแมตช์แรกนะคะ น้องหลายคนเนี่ยเพิ่งติดทีมชาติครั้งแรก แป้งก็เชื่อว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง นะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้เห็นอย่างหนึ่งนะคะคือ สนามที่เราซ้อมอยู่เนี่ยนะคะเป็นสนามที่จะแข่งจริงในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งจะแข่งขันในเวลา 11 โมงของประเทศมองโกเลียนะคะแล้วก็ตรงกับเวลา 10 โมงเช้าของประเทศไทยนะคะอยากฝากนะคะแฟนบอลชาวไทยนะคะถ่ายทอดช่องวันนะคะ ฝากแฟนบอลทั้งประเทศนะคะว่า เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้สิ่งที่ กระตุกหัวใจนะคะของคนไทยคือว่าถ้าเมื่อสักครู่นะคะมองไปที่อพาร์ตเมนต์นะคะที่อยู่ข้างนอกสนามนะคะจะเห็นมีคนไทยคนหนึ่งนะคะ มาชูธงชาติไทยนะคะอยู่กับอพาร์ตเมนต์ที่ฝึกนะคะที่อยู่ข้างนอกนะคะทราบว่าบินมานะคะ flight Korean Airlines นะคะเพื่อมาเชียร์ทีมชาติไทยโดยเฉพาะนะคะ ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญในยามที่มีโควิดนะคะแล้วก็ เขาเลือกนะคะแสดงว่า ทราบว่าชื่อนาลิม นะคะบินมา เลือกที่จะ มาเชียร์นะคะอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ก็เสียงจากผู้เล่นคนที่12นะคะไม่ว่าจะที่นี่1คนนะคะแล้วก็ ที่ประเทศไทยนะคะแป้งเชื่อว่าจะเป็นแรงผลักดันนะคะให้พวกเรานะคะซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นทีมที่ ไม่ใช่ดีที่สุดเนื่องจากว่าติดปัญหาหลายๆอย่างนะคะแต่ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะก็ฝาก U23 นะคะจากใจนะคะ จะทำให้ดีที่สุดวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ -8 นะคะค่ะแต่ตอนนี้แดดเริ่มออกค่ะพรุ่งนี้ก็ช่วงแข่งขันก็แดดออกก็คิดว่าจะดีขึ้นนะคะค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ